สวัสดีครับพบกับช่องนิวพาเที่ยวนะครับ นี่น้องนิวทำอะไรครับ
กัน
ทำการบ้านวันนี้เป็นวันหยุดนะครับน้องนิวก็ยังอยู่บ้าน ห่างหายไปนานนะครับน้องนิว ครับก็ยังคิดถึงทุกๆท่านนะครับสำหรับแม่น้องนิวก็นี่ไงยังนอนพัก อยู่ที่บ้านนะครับยังเดินเมื่อเช้าก็มีเลือดไหลออกนิดนึงนะครับ น้องนิวก็วันเสาร์อยู่บ้านนะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนครับเพราะว่าแม่น้องนิวก็ยังเดินไม่ได้นะครับเดินหมอไม่ให้เดินเดินได้อยู่ครับหมอไม่ให้เดินแต่เดินมากๆเลือดจะออกนะครับ นี่วันนี้ก็จะพามาดูบรรยากาศนี่เลยครับ โอ้โหมีฝนตกนะครับ ฟ้ามืดเลย นะครับ ตอนนี้ที่พระนครศรีอยุธยานะครับฝนตก นี่ครับ ฟ้ามืดเลยฝนตกแรงมากครับผมเย็นดี อากาศ ร้อนมาหลายวันนะครับ มาวันนี้ก็ ดีหน่อย เปิดแอร์ทุกวันเลยเปลืองไฟนะครับ วันนี้อากาศเย็นแล้วครับ ฝนแรงมากฝนหนักมากเลย เสียงฟ้าร้องด้วยครับ สำหรับน้องนิวก็นี่ทำยังทำการบ้านเตรียมสอบนะครับสอบวันไหนน้องนิวอ่ะ วันพุธนี้เหรอ พุธนี้แล้วก็จะ สอบสามวันเหรอสามวันแล้วก็จะปิดเทอมนะครับน้องนิว เทอมนะครับก็ยังคิดถึงทุกทุกท่านนะครับผมก็ยัง ไป เยี่ยมชมนะครับ ทุกๆท่านเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็จะห่างๆหน่อยนะครับ เอาไว้ ให้แม่น้องนิว ปกตินะครับก็จะพาเที่ยวพาชมบรรยากาศ รอบๆอยุธยาเหมือนเดิมนะครับไปวัดต่างๆไปไหว้พระพาไปไหว้พระพาไปเที่ยวบรรยากาศ สถานที่ต่างๆนะครับตอนนี้แม่น้องนิวก็ยังเดินไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ หมอห้ามเดิน จนกว่าจะถึงกำหนดคลอด นี่ดูบรรยากาศ ฝนตกอันนี้ ฝนตกไม่พอวันนี้ไฟดับด้วย ใช่ไหมน้องนิว วันนี้ไฟดับด้วยครับมืดก็เลยเปิด หน้าต่างครับ เปิดหน้าต่าง ให้แสงสว่างให้น้องนิวทำการบ้านหน่อยวันนี้ ดีหน่อยมันไม่ร้อนนะครับ ถ้าร้อนนี้ อยู่ไม่ได้เลยบนห้อง ร้อนมาก ต้องเปิดแอร์อย่างเดียว แต่วันนี้ก็มีอากาศฝนตกนะครับฝน อากาศเย็นๆมา น้องนิวทำการบ้านมีกี่หน้าน้องนิว สองหน้าเอง อืม เอาละครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับมาทักทายทุกๆท่านนะครับทุก ก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะครับผมยังไปเยี่ยมชมทุกๆท่านเหมือนเดิมให้กำลังใจกันตลอดไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนิวพาเที่ยวด้วยครับสำหรับวันนี้น้องนิวขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับน้องนิวสวัสดีครับบ๊ายบายแม่น้องนิวบ๊ายบายสวัสดีครับผม